Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเองนะผม devilx2 นะผมก็วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า อะไรสักอย่างเลยล่ะ <laughs> เป็นแนวเกม simulator นะครับผมช่างมันนะเดี๋ยวค่อยแบบไปอ่านเอาเองนะครับผมว่ามันชื่อเกมอะไรนะฮะ โอเคก็แบบนี้ก็คล้ายๆกับไอ้ map ทำอาหารนะครับผมที่ผมเคยทำไปนะครับผมก็ใครยังไม่เคยดูแล้วผมจะขึ้นไว้ตัวไอนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับก็เป็นนานแล้วล่ะที่ผมไม่ได้ทำเกมนั้นมาก็ วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นนะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมว่ามันมีอะไรกันมาบ้างนั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ มี quest นะครับผมสามารถมาทำ quest ได้แล้วก็ตรงนี้มีโค้ดให้ใส่นะผมก็ไปหาโค้ดนั่นเองนะครับผมผมขอไม่ใส่นะครับผมโอ้ยแค่มีปุ่มปิดเสียงเกมดีนะครับผมเกมดีอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมมีปุ่มปิดเสียงนะครับ ก็สำหรับตัว ID ไอ game pass ก็ตรงนี้เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครอยากได้ก็มาซื้อกันเองนะถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม game pass แบบสุดยอดไปเลยอันนี้ก็ อันนี้เป็นพวกคนจ้างนะครับผมก็คนเก็บเงินคนซ่อมเครื่องเกมแล้วก็เครื่องทำความสะอาดนะครับผมก็อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะเขาเรียกว่าตัวที่ จะเป็น NPC มาเล่นนะครับผมก็มีระดับ rate ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปเล่นได้ตรงนี้ก็เป็นร้านนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้ที่ shop นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปอันนี้คือที่ทาสีนะครับผมทาสี อะไรลองทาดิอ่ะอันนี้ เด็ดเคเนี่ย เราสามารถตกแต่งร้านเราได้นะผมว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะครับผมก็ เมื่อกี้ผมสงสัยไปนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมเคยเมื่อกี้ผมทำคลิปแล้วเว้ยแต่ทีเนี้ยผมไฟดับไงแล้วมันก็หายทั้งหมดเลยมันก็เลยแบบหัวร้อนมากผมก็ต้องมาทำใหม่เนี่ย ก็พวกตู้นี้ก็จะให้ท่าน พวกนี้ก็จะมาเล่นต้องต่อคิวเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็น่าพักผ่อนรอเวลานะผมอันนี้ก็กำลังซ่อมเครื่องโอเคซ่อมเครื่องเสร็จละ นี่แล้วก็จะมีแผนกเก็บเงินนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะมาเก็บเองเนี่ยแหละก็ไม่อะไรหรอกกว่ามันจะเก็บให้ก็อีกนานมาก นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปก็ไปดูที่ร้านกันเลยดีกว่าตรงนี้ก็เป็นแผนกของ เครื่องเล่นนะผมนี้ราคาตามนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปดูกันได้นะผมว่าจะเอาเล่นประมาณไหนนะครับผมก็อันนี้คือ 15,000 โอเคอันนี้ 200,000 โอ้ไม่เอาไม่เล่นละ <laughs> เย้เด้อว้าวตู้ต่อยระบายอารมณ์นะผมถ้าผมเล่นเนี่ยผมก็ต่อย เวลาเครียดก็ไปต่อยเล่นๆนะผม <laughs> โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับผมที่ผมบอกนะผมที่ไปตู้สุ่มพวกนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ นี่ประมาณนี้ rate แล้วก็ผมไม่เติมนะ ผมไม่มีเงินเนี่ยไม่มีใครแบบ เวลา stream ก็ไม่มีใคร donate ให้ผมเลย เวลา stream ก็ไม่มีใคร donate ให้ผมเลย แล้วก็อันนี้ตรง game pass ตู้เพลงก็เกมแนวนี้มันต้องมีตู้เพลงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่าตรงนี้ของตกแต่งนะผมเพราะเพิ่งทำเกมมาแล้วผมก็อัปเดตไปไม่กี่วันนี้เองนะครับผมก็เอสโอเคโอ้โอเคว้าว อะไรนี่โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ ทำ <laughs> เป็นไม่เห็นแล้วกันเยสโอ้ได้นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แบบนี้ มันก็เหมือนกับ map เกมทำอาหารแหละแต่แค่เป็น เป็นคนทำเดียวคนเดียวกันเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมไปทัวร์บ้านคนอื่นนะไปทัวร์บ้านไปหาทัวร์บ้านกัน ไปทัวร์บ้านกันดีกว่า นี่ไอ้พวกนี้ยืนเป็นระดับเหรอระดับคนติด top เหรอไอ้พวกนี้น่าจะใช่นะ ขยันเหลือเกิน <laughs> โอเค มาตรงนี้ก็ว้าวเย็ดเค VIP มีด้วยเย็ดเคมีคนเล่น VIP ด้วย สวยจัดประหลาดบอกโอ้โหคนก็เริ่มหายไปแล้วผมก็ออกมานะฮะประมาณนี้เลย โอ้ว้าวเกมดีนะ เกมดีเลยโอเคแล้วสุ่มได้ยังวะเดี๋ยวอันนี้สามารถกด teleport มาบ้านตัวเองได้นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวกดเก็บเงินเองก่อนนี่พอเริ่มเล่นแรกก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมไม่ต้องคิดมากนี่ประมาณนี้เลยไป เราไปลองสุ่มตู้กันดีกว่าประมาณ200 200สุ่มนี้ได้โอเคสุ่มไป ได้อะไรเอ่ยไม่รู้นะว้าว ชิด rare ได้แบบ rare มาโอ้ก็ ถือว่าโอเคนะโอเคอยู่ ได้เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ก็ตรงนี้เป็นสำหรับอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดอะไรเอ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอัปเกรด item what the fuck item อะไร ว้าวว้าวไอ้พวกนี้มาซื้อของเล่นหน่อยจ้าพวกรวยไอ้พวกเทพทูไอ้พวกเทพทู <laughs> ว้าวโอ้แบบนี้สามารถหา ก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมก็ตกแต่งกันไปนะครับนี่ คอยเก็บเงิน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  เก็บเงินเก็บเงินเอาเงินมาเอาเงินมา นี่ โอเคมีโค้ดหรือเปล่ามันมีโค้ดให้นะผมสามารถไปหาเองได้นะผมรีเวล5แล้ว เวล5แล้วเย้เคอันนี้น่าจะได้พนักงานมาเพิ่มอีก1คนป่ะนะ นี่ไงได้พนักงานเพิ่มอีก1คนจ้างไป จัดไป แล้วก็ไปสุ่มอีกไหมไม่เอาดีกว่า ตอนนี้เราต้องการเงินเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปดูแป๊บ teleport ไปเราก็รู้ว่า teleport ได้มัน teleport ไปวะ อะไร ไหนไหนมีเงินให้เก็บป่ะโอเค เนี่ยประมาณ300มั้ง400แบบว่าที่ให้สุ่มอ่ะเดี๋ยวดูก่อน400แบบว่า400ป่ะโอ้400ป่ะให้สุ่ม400ยัดเข้แพงจังวะ ยัดเข้แพงว่ะเคมดีนี่ โอเค มาก็พวกนี้เป็นเก้าอี้สำหรับพักผ่อนนะผมลืมบอกเลยว่ามันมีจุดพักผ่อนด้วยนี่หว่า จุดพักผ่อนก็อยู่ตรงนี้นะนี่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ นี่เรามารีวิวนะผมมารีวิวแป๊บเดียวนะฮะก็ ตรงนี้ก็เป็นบ้านนะผมสำหรับเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นร้านนะผมก็ซื้อได้นะตกแต่งกันได้นี่ประมาณนี้เลยไออันนี้ผมคิดว่าไม่เหมือนร้านเกมอะเมื่อเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นอะไปคิมูจิโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้อ๋อนี่เป็น game pass นะผมเป็น game pass นะโอเค พวกคนรวยนะพวกคนรวยเติมไป ก็ผมไม่รวยผมไม่เทพทูไงผมไม่ได้เทพทู นี่ดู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 นี่ประมาณนี้เลยนี่นี่นี่ โอ้แล้วนี่จะมาแล้วนี่หว่ามันจะมาดูทำไมวะ เดี๋ยวไปหาดูในบ้านเราก่อนนะว่าสามารถเก็บโอเค ต้องการเงินนะเพื่อนขอเงินก่อนได้ไหมเพื่อน ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยโอเคซ่อมไปลีลาไอเวน <laughs> ลีลาจังวะ ลีลามากโอเคมาดูซิว่าเรา จะได้ทำอะไรมั่งนะครับผมอ้าว quest เสร็จไปแล้วนะครับผมสามารถมาทำ quest ได้ก็จะประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรารอเงินสักครู่นะครับผมเนาะ รอเงินแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้400นะครับผมโอเคเราก็เดินไปสำรวจคนอื่นไปทั่วๆนะครับผมก็น่าไม่รู้ว่ามันจะมีรูปปั้นแจกหรือเปล่านะไปพวกติด top อ่ะ ใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนกันเหมือนสวยๆ ไหนขอสำรวจบ้านหน่อยสิเฮ้ยโอ้เกะกะว่ะเฮ้ยโอ้ ที่จริงก็ไม่ต้องเดินไปตรงนี้ก็ได้นะมันมีไอ้ที่บันไดเนี่ยสามารถกดไปได้เลยนะนี่ โอ้ว้าว มันปั๊มตู้วะมันเอาตู้แบบแบบตู้ถูกๆมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วพวกนี้โอ้โอ้เกะโอ้เกะกะมากโอ้ เดินกันยังไงวะ <laughs> แบบนี้ก็ ใช้ได้ใช้ได้ ในเวล23ในนี่นะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมก็ไอ้นี่เลยนะไอ้เงิน3ล้านเนี่ย นี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์นี้นะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะแล้วก็ อันนี้คืออะไรผู้พัฒนาเกมหรือเปล่า น่าจะใช่นะนี่อ่ะใช่ใช่นี่น่าจะเป็นผู้พัฒนาเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมรู้ว่าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยช่างมัน <laughs> แล้วอันนี้ตู้นี้คืออะไรอันนี้คือ น่าจะคนเข้าร้านในเซิร์ฟเวอร์นะไอ้พวกคนที่เข้าร้านนะฮะ น่าจะเยอะสุดในนี้นะครับผม โอเคดูดิว่าเงินจะพอปะเนี่ยเฮ้ย ขอเงินอีกเฮ้ยเอาเงินมา เอาเงินมาเพื่อนเอาเงินมาโอเค6 บาทเอามาอีกแค่5 บาทเพื่อนรีบเล่นดิรีบเล่นขออีกขออีก <coughs> ขออีก รู้สึกว่าตอนนี้ผมเป็นไข้แล้วผมก็ดูแลสุขภาพด้วยตอนนี้โรคโควิดก็ระบาดแทบหลายแล้วจ้าดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะผมเป็นห่วงนะจ๊ะขออีก2 บาทอีก2 บาทอีก2 บาทเพื่อนขอป่ะ ขอบาท2 บาท2 บาท2 บาทโอเค3 บาทโอเคเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเราว่าเราควรเอาไปซื้อตู้ดีไหมเราไม่ต้องไปสุ่มหรอกเนี่ยเราซื้อตู้นี้ไปปั๊มเงินดีกว่าไหม จะไปสุ่มทำไมอะไปสุ่มอะไรให้มันรำคาญไป เนี่ยเราซื้อตู้มาแล้วก็มาวาง นี่ วางไปเลย นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไว้กันแค่นี้กันก่อนก็ได้นะครับผมเผื่อเบื่อกันนะครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครที่อยากให้ผมไปเล่นแบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้กันแค่นี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันไม่รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่มองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวัน